เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV อีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมมาเล่น Billow นะครับ Billow Assassin ป่าสุดโหดที่เล่นได้ทุกเกมหรือเปล่า <laughs> ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Billow เข้าๆพื้นฐานกันนะครับซึ่งถ้าถามว่า Billow แพ้ตัวอะไร ก็ส่วนใหญ่ถ้าผมเจอเลยก็จะเป็น combo ทาชิกับดอเรียนะครับที่ผมโดนมาไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าทาชิมันมีโล่หนานะครับเรา trade ไม่ค่อยได้อะไรอย่างนั้นนะครับโอเคมาดูที่ item นะครับในส่วนของ item Billow ผมก็จะออกเป็นตามนี้เลยนะครับแต่ว่า ผมอาจจะเปลี่ยนไอ เคียวเนี่ยอาจจะไม่ออกนะครับออกเป็นดาบแดงขึ้นมานี่เลยแล้วก็เป็นเกาะเกิดแล้วค่อยไปสลับเคียวตอนตายนะครับผมส่วนพลังแฝงก็ต้องตามนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราตีไป skill 1 skill 2จะได้ cooldown นะครับของ Devil Awakening นะ ส่วน rune ก็จะเป็น rune เจาะเกราะร้อยนะครับถ้าถามว่าใส่ยังไงก็นี่เลยครับชื่อ rune ใส่10เม็ดเลย โอเค งั้นเราไปดู combo คร่าวๆของ Billow กันดีกว่าครับไปครับการเล่น Billow นะครับให้อัพ skill 2มาก่อนในการฟาร์มนะเพราะว่าเขาจะปาด2ครั้งครับจิ๊บจิ๊บอ่ะเราก็จะได้ damage นะครับแล้วก็ปาดปุ๊บอ่ะอย่างนี้นะ ความสามารถของ Billow หลักๆก็คืออยู่ในน้ำนะครับ ก็คือท่าหนึ่ง เราจะอยู่ในน้ำถาวรเลยถ้า เราอยู่ในร่างฉลามถาวรนะครับถ้าเราอยู่ในน้ำนะแต่ถ้าขึ้นบก อ่ะมีเกจขึ้นเห็นไหม แล้วพออยู่ในน้ำก็หาย ข้อดีของการเป็นฉลามนะครับ ง่ายๆเลยเวลาเราใช้ ulti อ่ะ ปกติใช่ไหมปกติเราจะใช้ ulti แล้วมันจะพุ่งแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะพุ่งกลับหลังปุ๊บอย่างนี้ แต่ถ้าเราเป็นฉลามมันจะไม่พุ่งแบบนี้ครับมันจะไปเลยนะดูนะ เห็นไหม มันเอาไว้เล่นจังหวะแบบจังหวะทีเผลอเข้าเล่น carry ฝั่งเขานะครับทำให้เราได้เปรียบนะครับถ้าถามว่า combo เล่นยังไง มา combo นะครับก็คือเราจะ2ทิ้งไว้ก่อนก็ได้2แอบแล้วก็ให้ ulti เปิดนะครับ ulti 2ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1ก็จะรีมาไล่ตามปึ๊บ2ตี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็2ไปเรื่อยๆนะครับตีไปธรรมดาเลย ก็จะ perfect kill นะครับ หรือว่าศัตรูมายืนหน้าป้อมเรา ศัตรูมายืนหน้าป้อมเรา กำลังตีป้อมมันเลย เราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ แบบว่ามันมีจังหวะทีเผลอของ Billow ที่ใช้ได้ครับ แบบเขามาอย่างเงี้ยผมก็กดอันนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ดันเขาเข้าป้อมไปอย่างนี้เลยครับ เล่นอารมณ์เหมือนเทนนะครับถ้าพวก main เทนมาเล่นก็อาจจะเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่า Billow อ่ะตอนเป็นร่างคนอ่ะมันจะกระโดดกลับหลังใช่ไหม ซึ่งเราจะไถง่ายกว่าเลยนะครับ ข้อดีเลยอันนี้นะกด ulti ปุ๊บเห็นไหม ก็จะเป็นจังหวะอะไรเข้ามาพอดีนะครับ เพราะว่าเราจะโดดกลับไปไกลอยู่นะครับ คร่าวๆของ Billow ก็จะรอเข้าจังหวะเข้า carry อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเข้าถึง carry ก็หนียากนะครับแต่ว่าถ้าจังหวะที่เราปาดท่า2ไม่ถึงอะเราตีไม่ถึงเพราะระยะ Billow มันสั้นอะเห็นไหม เราก็มีสิทธิ์ที่เราจะตายเองนะเพราะเราไม่ได้ต่อ combo นะ Billow มันต้องต่อ combo เรื่อยๆนะครับถึงจะถึกถึงจะแรงนะครับผมโอเคก็คร่าวๆของ Billow ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับงั้นเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับไป ว่าทอน bug
คือ
คือ ทอนมัน bug ตรง skill นี้ไหม skill ไม่ใช่ skill เด็มึงเห็นดอกสุดท้ายที่ทอนก่อนจะปล่อยไปแล้วก่อนมันจะหมดกระสุนไหมก่อนที่มันจะ re-max ให้อะ นั่นแหละมัน
อืม
จะแรงกว่านัดอื่นไหมแค่นั้นเลย
แรงกว่าแค่ไหน
แรงกว่าประมาณ2 เท่า
โอ้
ใช่ แล้วถอนแม่งแรงมาก
อันนี้บักนานยัง
เพิ่ง bug แบบนี้แหละพร้อมเลเตอร์พร้อมอะไรหมดนี่แหละ แต่รวมๆก็หมอลำอยู่นะ เล่นทอนอ่ะ
ทอนนะ
สนุกอยู่ทอนอ่ะ ทอนยิงแรงนะยิงแรง เคยไปกดเจอมาอยู่แบบโคตรแรงเลย เล่นทอนแนะนำให้มีกระสุนสีฟ้าสักลูกหนึ่งแล้วก็ม่วงสองก็ได้
สามสีได้ไหมล่ะ
เฮ้ยตายแล้ว อ้า
ถอนสวย
วงั้นเวทบูต่อเลยเต้นเข้า เอาเถอะมึงจะ3 สี 7 สีก็เรื่องของมึง เอาหมด
ถอนถามมัน
ผ่านเกาหมดแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮียวหน่อยใครวะ เอาเอาฟิกแล้ว
ออกมานี่ เจอผู้เล่น20 ตากู
เฮ้ยต่อยังไง
เจ็บเจ็บลำได้หมดแหละกูบอกเลย
ต่อไหม
เอาใจจริงๆอยากลองเล่นฟลอเรนติโนอยู่นะ
เออ อย่า
ฟลอเรนป่าไงเพื่อน
อย่าอย่าอย่า มีตัวป่าดีเยอะ
เฮ้ยกู main ป่าแล้วเว้ยเชื่อใจกูหน่อย
เฮ้ยแพนด้าแพนด้า
ตีไหมตีไหม
ตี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 มันจะตี
ไอเต้นไม่ถึงเหรอ
ยกไม่ถึง
โอ้โหเสียดายเอาแพนด้าวิ่งผิดทางเรียบร้อย
ไม่ได้เอ้าเอ้าเอ้าผิดซอย
เอ้ยกูเข้ามาคนเดียว กูเนี่ยผิดซอยอุ้ย
เจนเจนเยอะมันเยอะ
เสียดายเอ๊ะเกิดไม่คิดว่าแพนด้ามันจะตีเลยอย่างนั้น
ก็มันมีเพื่อนตีอยู่เมื่อกี้ เอาแล้วกลับมาทำไม
กลับมาทำไมไม่กิน MK
ตัวต้อง MK ว่ะ
นี่จ้าน้องหิว โอ้ล่างโคตรเยอะ เอาแล้วยิงโดนเอา โดนโซโล่ตายหมดไหมน่ะ แล้วกูแทงป้อมไหมเนี่ย สวย ไปแล้วจ้า <laughs> อย่ามาจับดูนะ
น่าจะฟาร์มแดงอยู่
ใช่ อ้าวแตกเลยครับโดนจับแบบนี้ <laughs> มากูตีเลย
ต่อได้ไหมมันได้อยู่ล่าง
บนน่าจะได้ มึงว่ามีตัวมาปะ
หนีเข้ามา
มีก็มามาก็มี ไอเติ้ลไม่คมเลยเติ้ล
โอ้โห ไอ้เฮียดูจะมาทางนู้น
ไหล โอ้โหไม่ตายว่ะเพื่อนต่อดิได้ไหม
ตายไหม โอ้ไม่ทันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูจะตายเอา
ถ้ากูมีโบเคนตายไปแล้วเมื่อกี้นะ
จะตายไม่ตาย
กูเอาให้
เฮ้ย ได้ไหมสวยเฮ้ยมีคนมาเอ้ามีคนมาแล้วก็ไป
จากว้าบเหรอ ไหนใคร <laughs>
มีบัฟมาแล้วมันวางบ่อตรงกลางพอดีไอ้เหี้ยมันบัฟกลับบ้านเสร็จ
เออกูเห็นอยู่ หมอลำจัด อ๋อ เอาตายเลย เกือบนะ อะไรวะเนี่ย กูหมอลำจัดอ่ะกูอยู่ตรงเนี้ยบอกเลย โอ้ไปบนหมดเสียดาย ปอนก็ได้ปะ
เอาเลย
ต้องใส่กูค่าเยอะไปหน่อยสแต็กป่าไม่มี17เอง ปั๊บแดงจะเกิดอีกรอบหนึ่งแล้วยังไม่ได้ไปปั๊บฟ้าเลย อ๋อ ฉลามนั้นชอบงับคุณ
คือแพนด้ามากลาง
ไอ้แล้วโดดเข้าเลยเหรอกูมานะ อุ้ยเกือบตายหมด
อุ้ยทัน
กูตาย เฮ้ยเอาไอ้แพนด้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทันไหม
ไม่ทัน เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าใจเย็น
คอนฟิกใส่กู กูไม่ตายหรอก โอ้เพื่อนไม่ร้องแต่แรกวะเพื่อนไปยืนมองหน้ามันทำไมอะ ตายซะมึง
มันเรียกใจเย็น แครี่อยู่ล่างอีกแล้วอ่ะ
โอ้ no อุ้ยยังรอด ไปแครี่สั่งโจมตีไว้เต้น
เกี่ยว เอาดิ
เพื่อนมาเล่นด้วย หมด skill อะเดี๋ยวเพื่อน นี่ไงมาแล้ว แครี่ตัวตึง อาลิงกุซิง
แต่เม็ดไม่พอไอ้เหี้ย
ใช่ แครี่จะไปดันแต่ล่างอย่างเดียวเลย
กูไม่ได้แรงขนาดนั้น
แต่ล่างมันนี่เต้น
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นหลังมาเฮ้ยฟิกว่ะ
โอ้ไม่เอาสุดนี่หว่าอ๋อมีเพื่อน warp มา
แต่มันฟิกใส่กูเลยนะเว้ยไม่เอาสุดได้ไงวะ
แต่ก็ยังไม่ตาย
เฮ้ยตัวเดียวนะข้างล่าง
เป็นมูลาดแต่เดี๋ยวเพื่อน ไปเคลียร์ไปข้างล่างอ่ะกูดูให้เอ้า
กูยกมันยาก ยังไง
แล้วกูเจอไง
เอาเลยเพื่อน
เว้ยกลับไอ้เต้นกลับ
ฮะ
กลับเงา
เคลียร์ล่างก่อน
เรียบร้อย
สวย
เดี๋ยวเคลียร์ให้อีกเว็บวิ่งไปเล่นเลย ยังไงกลาง ไอ้ทำไม carry เรามันไปอยู่ที่อื่นอีกแล้ววะ อะไรของมึงนี่ มึงจะหมอลำเกินไปแล้ว carry
ล้าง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 
โอเค ไปตายไปนะเพื่อนเราอะ โอเค
ไม่โดนปะอู้ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยแพนด้าแพนด้าว่าไงมาดิ
ตอนนั้นเสียดายอยู่ เดี๋ยวกูต้องไปลาดปลาฟ้ามันนะ เป็นอะไรชอบยุ่งกับปลาฟ้ากูกันวะ มาแล้วสอนพระเจ้าโดน
เฮ้ยโดนปะไม่โดน
กูแดกเอง กูติดใบไม่งั้นตายแล้วนะทอนเมื่อกี้เนี่ยกูพุ่งต่อได้ เกมมันไม่เห็นมี carry
ยกไปหนึ่งที
ทอนจ๋า
แข่งไม่อีกหนึ่งที ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เนี่ย
สวย
ปาดคอก็ตายละ กิ้วสองไม่ติด
โอ้โห
อ๋อ โอ้ย โดนใบโอ้เข้าไม่ถึงทอนได้ไหมได้กลางไหม สวยสุดยอด เอ้ย
ไม่ถึงวะ
อ๋อไอ้นี่คืออะไร เอาไหมเติ้ล
โอ้รวมกูตาย
ไม่ดีไม่ดีพี่
ไม่เอา
skill ulti กูไม่มีแล้วไม่งั้นกูเข้าอยู่ เฮ้ยเอ้าเมื่อกี้เกี่ยวโดน นึกว่าจับได้ ถอยก่อนถอยก่อนแต่ถ้ากูเข้าถึง carry ได้เกมก็พลิกเหมือนกันนะบอกเลย carry อยู่นี่ ต้องเอา carry ก่อน ได้มึงอย่าทำ skill อย่างนั้นเชื่อกูไม่โดนหรอก มึงต้องเก็บไว้กับตัวแล้ว
โดน
flick เอาไว้ ไอ้เต้นกูจังหวะหมอลำเพื่อน
เฮ้ยเยี่ยมว่ะ
เอาตายเอาเพื่อนจับตรงนั้นได้ด้วย
สวย ยีตายยีตาย
เอาตายเอา หมอลำนะบอกเลยจังหวะอย่างนี้
จบได้นะ
ไม่ตายวะ
เรียบร้อย
ต้องอย่างนี้ดิ เจอกูหมอลำก็ให้ กลับมาตกเจอกูตกใจอะเมื่อกี้นะกูบอกเลย ตอนแรกเช็ครอบแรกไม่มีเช็ครอบสองกูอยู่ <laughs> แล้วขอนะไอ้เหี้ย offlane เอ้ย ไปเล่น offlane <laughs> ไอ้นั่นอะ ไปเล่น offlane ทำหน้าที่ดีมากเลยถ้าเล่น offlane ไม่ใช่ตำแหน่งนี้
เกียร์คีดีจัด
โอ้แต่ damage มันก็เยอะนะ จะเคลียร์แต่ creep อะ